สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 873 ศัตรูรอบด้าน ในลาวาแฝงไปด้วยเพลิงเทพชำระล้าง ทำให้ม่านพลังเซียนที่จวงเสวียนคงรวมขึ้นมาทะลุ และลงไปทั่วทั้งแผ่นดิน จวงเสวียนคงเห็นไอความร้อนโจมตีเข้ามา ความเร็วของการโคจรปราณเซียนในร่างก็หมุนวนช้าลงทันทีในใจเขาลอบตกใจแล้วใช้กระดานหมากอินหยางมาคุ้มกันร่างเอาไว้พร้อมกับใช้วิชากายราวกับภูตพรายถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว เผชิญหน้ากับพลังหยางและเปลวเพลิงจวงเสวียนคงมันไม่รู้จะรับมือยังไงจริงๆ จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วโคจรพลังหยางในส่วนไทต่อเพื่อกดไอเย็นจากร่างของจวงเสวียนคงเอาไว้ มือก็จับเป็นเคล็ดกระบี่แล้วใช้วิชาเพลงกระบี่ภูผาวารีออกมา ถล่มปฐพีทะลุภูผา กระบี่โบราณเฉินหยวนในมือของจางลั่วเฉินราวกับกลายเป็นภูเขาหนักมันพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงและโจมตีไปที่หน้าอกของจวงเสวียนคง นี่คือเพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับสูงอย่างหนึ่งแต่ว่าเมื่อจางลั่วเฉินเป็นผู้ใช้ออกมาแล้วกลับแสดงพลังออกมาเทียบได้กับอานุภาพของวิชาขั้นสุดยอด กระบี่ลอยออกไปเกิดเสียงดังหนักขึ้น รอบด้านของตัวกระบี่รวมกันเป็นเงาของภูเขาและสายน้ำพร้อมกับกดลงไปด้านล่าง แน่นอนว่าจวงเสวียนคงก็ไม่ใช่คนธรรมดา ขาทั้งสองหนักลงเขาใช้มือเดียวถือกระดานหมากอินหยางเอาไว้ปราณเซียนพุ่งออกไปจากฝ่ามือและส่งเข้าไปไม่ขาดสาย ตุ้ม กระบี่โบราณเฉินหยวนแทงไปที่กลางกระดานหมากอินหยางทำให้จวงเสวียนคงถอยหลังไปหลายสิบก้าวบนพื้นทิ้งเท้าลึกครึ่งชื่อเอาไว้เป็นทางยาว จวงเสวียนคงสะบัดแขนทั้งสองที่เจ็บปวดแววตาก็เคร่งขรึมมากขึ้นครึ่งเซียนขั้น6คนหนึ่งกลับถูกคนรุ่นหลังขั้นมังกรมัจฉาคนหนึ่งทำให้ต้องถอยไปนี่เรียกว่าเป็นความอัปยศอย่างมากหากว่าเรื่องนี้แพร่ออกไปชื่อเสียงของเขาจะต้องหมดสิ้นแน่ ไป จางลั่วเฉินไม่คิดจะสู้ติดพันต่อเข้าไปบนหลังของเสี่ยวเฮยแล้วรีบร้อนพุ่งออกไปท่ามกลางความมืดยามราตรีเตรียมจะออกไปจากที่นี่ จะไปไหนกัน ราชาว่านเซี่ยกับจวงเสวียนคงพุ่งมาจากด้านซ้ายและขวาสองด้านไล่ตามมาอย่างรวดเร็วทั้งสองต่างก็เอาหอกทองแดงเทพสายฟ้าและกระดานหมากอินหยางออกมาพร้อมกับโจมตีไปที่จางลั่วเฉินที่อยู่ด้านหน้า หอกทองแดงเทพสายฟ้าอยู่กลางอากาศมันแผ่พลังสายฟ้าสีม่วงมากมายออกมา ราวกับมังกรที่ลอยอยู่กลางอากาศ จากนั้นก็มีเสียงแหวกอากาศดังขึ้นพร้อมกับโจมตีมาที่หัวของจางลั่วเฉินอย่างรวดเร็ว กระดานหมากอินหยางนั้นแผ่ไอเยือกเย็นออกมาบริเวณกลางกระดานมีแสงสว่างสีดำสายหนึ่งรวมอยู่และกำลังฟันลงมาที่จางลั่วเฉินด้านล่าง แน่นอนว่าจางลั่วเฉินได้รับความกดดันมหาศาลเขารู้สึกว่ามีภูเขาหลายสิบลูกอยู่เหนือหัวไป หากว่ามันลงมาก็จะทับเขาจนร่างแยกได้ แม้ว่าจะมีปราณเซียนของเสี่ยวเฮยคุ้มกันอยู่ ลีหมินก็ยังถูกพลังของอาวุธเซียนสะเทือนจนบาดเจ็บหนักปากนางก็เลือดออกมาไม่หยุดใบหน้าของนางก็ขาวซีดขึ้นเรื่อยๆกระบี่ที่สาม สำนึกกระบี่ในร่างของจางลั่วเฉินออกมาแล้วเข้าไปในกระบี่โบราณเฉินหยวนมันฟันลงไปยังหอกทองแดงเทพสายฟ้าด้านล่าง กระบี่ที่3เป็นตัวแทนของพลัง3อย่างคือสวรรค์พื้นดินและมนุษย์ ขอแค่ฝึกฝนไปถึงขั้นสูงสุดได้พลังทั้ง3นี้ก็จะช่วยเหลือประสานกันและสามารถแสดงอานุภาพที่น่ากลัวเหนือวิชาเซียนธรรมดาออกมาได้ แม้ว่าจางลั่วเฉินจะยังไม่สามารถฝึกฝนกระบี่ที่3ไปถึงขั้นสูงสุดได้แต่ว่าเพราะเขามีขั้นกระบี่อย่างคนกระบี่รวมเป็นหนึ่งอยู่เมื่อแสดงกระบวนท่านี้ออกมาพลังที่ปะทุออกมาจึงร้ายกาจยิ่งกว่าวิชาขั้นสุดยอดมากมายหลายส่วน กระบี่ที่3มีพลังทะลุทะลวงที่ไม่ธรรมดา สามารถทำลายได้ด้วยจุดเดียวต่อให้เป็นอาวุธเซียนก็ยากจะต้านไว้ได้ เปรี้ยง ปลายกระบี่กับคมหอกปะทะกันพลังทั้งสองสายต่อสู้อย่างรุนแรง คงอยู่นานครู่หนึ่ง ต่างฝ่ายจึงต่างก็ลอยออกไป ขั้นกระบี่และอาวุธของจางลั่วเฉินต่างก็ได้เปรียบกว่าแต่ว่าอย่างไรการฝึกฝนของเขากับราชาว่านเซี่ยงก็ยังต่างกันอยู่มากทั้งสองคนสามารถต่อสู้กันได้โดยไม่มีฝ่ายใดเสียเปรียบก็สามารถทำให้หลายคนต้องตกใจได้แล้ว เหนือฟ้ากระดานหมากอินหยางมีแสงสีดำพุ่งออกมาราวกับมีดสวรรค์ที่เยือกเย็นเล่มหนึ่งเชื่อมต่อพื้นดินและท้องฟ้าเอาไว้ มีดลอยออกไปทิ้งลำแสงยาว10 กว่าเมตรที่ยุบเว้าลงไปไว้เส้นหนึ่ง บริเวณที่เว้าลงไปมีน้ำแข็งหนารวมขึ้นผนึกแผ่นดินเป็นน้ำแข็ง ยังดีว่าเสี่ยวเฮยมีความเร็วมากจึงได้สามารถหลบพ้นการโจมตีของลำแสงสีดำนั้นได้หลายครั้งไม่อย่างนั้น อาศัยการฝึกฝนของจางลั่วเฉินในตอนนี้อยากจะสู้1 ต่อ 2ต้านการโจมตีของราชาว่านเซี่ยงและจวงสวินคงพร้อมกันเกรงว่าภายใน10กระบวนท่าคงได้แพ้แน่ พระจันทร์ทั้งกลมทั้งสว่างลอยอยู่บนฟ้าดูแล้วสงบมากต่างกับการต่อสู้อย่างน่าตื่นตะลึงบนพื้นดินอย่างเห็นได้ชัด ชายวัยกลางคนที่สวมใส่ชุดหรูสง่าคนหนึ่งยืนอยู่ห่างไป100 เมตรบนยอดเขาแห่งหนึ่ง ที่หลังของเขาแบกกระบี่โบราณยาวสีดำธรรมดาเอาไว้เล่มหนึ่งเขามีรูปร่างสูงดวงตาลึกล้ำเขามองไปยังการต่อสู้แล้วกล่าวว่า ตอนที่จางลั่วเฉินสู้กับราชาว่านเซี่ยงนั้นเขาใช้เคล็ดกระบี่ออกมานั่นคือกระบี่ที่3ดูจากอานุภาพของเพลงกระบี่แล้วเกรงว่าคงใกล้จะไปถึงขั้นสูงสุดแล้ว คนคนนี้มีชื่อว่าเจี้ยนคงจือเขาคือหัวหน้ายอดฝีมือทั้ง10ที่ว่านเจ้าอี้เลือกมาจากค่ายทหารของหยวนฟู่ ไม่รู้ว่าร้ายกาจกว่าราชาว่านเซี่ยงและราชาหมาป่าที่เหนือตั้งกี่เท่า เขาคือผู้ฝึกฝนกระบี่ที่ร้ายกาจมากคนหนึ่งการฝึกฝนอยู่ในขั้นครึ่งเซียนขั้นที่7แล้วดูแล้วมีอายุประมาณ40กว่าปีแต่จริงๆแล้วเขาฝึกฝนมาแล้วเป็นเวลาเกือบ200ปีแล้ว สำหรับครึ่งเซียน อายุ200ปีคือเขตกั้นที่สำคัญมาก ก่อน200ปีครึ่งเซียนสามารถอาศัยปราณเซียนที่แข็งแกร่งทำให้ร่างเนื้อคล่องแคล่วได้และทำให้รูปโฉมรวมถึงอวัยวะต่างๆชะลอการเสื่อมลงไป แต่ว่าหากว่าอายุเลย200ปีไปแล้วครึ่งเซียนก็จะแก่ลงอย่างรวดเร็วกลับไปมีรูปโฉมหน้าตาดังอายุเดิมผมขาวในหนึ่งคืนปราณโลหิตก็ลดลงกำลังก็ลดลง หากว่าไม่ใช่เพราะไปเจอโชคอะไรเข้าการฝึกฝนของตนก็แทบจะไม่สามารถเลื่อนได้เลยอย่างมากก็สามารถทำความเข้าใจวิถีเซียนและเคล็ดในการต่อสู้ได้เท่านั้น พูดอีกอย่างก็คือหากว่าครึ่งเซียนอายุเลย200ปีไปแล้วความสำเร็จทั้งชีวิตก็จะแทบถูกหยุดเอาไว้แล้ว ตอนที่เจี้ยนคงจื่อยังอายุน้อยนั้นเขาเองก็เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งสามารถสู้กับร่างเซียนได้ เมื่อ3 ปีก่อนเขากับประมุขตำหนักมังกรโลหิตสู้กันอีกฝ่ายพ่ายแพ้ไปทำให้ชื่อเสียงของเขาถูกยกขึ้นมากลายเป็นบุคคลสำคัญในหยวนฟู่ที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ แต่ว่าเขากลับรู้ดีว่าหากว่าไม่เพราะได้โชคอะไรทั้งชีวิตนี้คงไม่สามารถไปถึงขั้นเซียนได้ เป็นเซียนไม่ได้การฝึกฝนอย่างยากลำบากมาตลอด200 ปีจะมีความหมายอะไร ในโลกคุนหลุนไม่รู้ว่ามีอัจฉริยะมากมายเท่าไหร่ที่ไม่สามารถเป็นเซียนได้ก่อนอายุ200 ปี ที่เป็นเซียนไม่ได้ก็เพราะในใจไม่สมดุลคิดว่าสวรรค์กลั่นแกล้งสุดท้ายก็ไปในทางตันยังมีบางส่วนที่มีความแค้นมากที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกด้วย ตอนนี้กลับมีโอกาสมาปรากฏตรงหน้าเขาว่านเจ้าอี้กล่าวแล้วว่าขอแค่จับจางลั่วเฉินมาได้ก็จะให้ยาเซียนหิมะน้ำเงินเม็ดหนึ่งกับเขา แค่กินยาเซียนหิมะน้ำเงินเข้าไปเจี้ยนคงจือก็มีความมั่นใจว่าก่อนที่เขาจะอายุ200 ปีเขาจะต้องสามารถเลื่อนไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้นที่9ได้แน่นอนถึงตอนนั้นเขาก็ห่างกับขั้นเซียนอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น เดิมเจี้ยนคงจือยังคิดว่าจากการฝึกฝนของเขาไปรับมือกับผู้ฝึกฝนขั้นมังกรมัจฉาคนหนึ่งจะต้องแค่คว้าก็จับได้แน่ช้างตัวหนึ่งจะเหยียบมดสักตัวจะต้องออกแรงอะไรกัน แต่ว่าเมื่อได้พบกับจางลั่วเฉินจริงๆแล้วเจี้ยนคงจือกลับรู้สึกว่าจัดการได้ยากขึ้นมา คนคนนี้น่ากลัวเกินไปแล้วเพิ่งจะอยู่ในขั้นมังกรมัจฉาเท่านั้นกลับสามารถสู้กับราชาว่านเสี่ยงและจวงเสวียนคงได้ไม่รู้จริงๆว่าหากเขาเลื่อนไปขั้นครึ่งเซียนแล้วจะร้ายกาจขนาดไหนกัน เฟิงฉินกล่าว เฟิงฉินก็คือชายร่างใหญ่สูงถึง3 เมตรแขนเขาหนากว่าเอวของคนธรรมดาทั่วไป ร่างทั้งร่างใส่เกราะเอาไว้ 7-8 อันแบ่งเป็นแขนทั้งสองขาทั้งสองเอวและอก นอกจากเกราะแล้วก็คือกล้ามเนื้อสีแดงที่แน่นหนาราวกับเทพแห่งกำลัง หากว่าคนคนนี้ไม่ร้ายกาจจะทำให้จักรพรรดิหญิงสั่งให้จับเขาด้วยตัวเองได้หรือ เจี้ยนคงจื่อปลายตามองไปที่เฟิงฉินแล้วกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนขั้นมังกรมัจฉาที่สามารถฝึกฝนกระบี่ที่3มาได้ถึงขั้นนี้ต่อให้เป็นจักรพรรดิกระบี่ในอดีตก็ยังไม่น่าตกใจเท่านี้เลย เจี้ยนคงจื่อกล่าวถอนหายใจออกมา แต่ก่อนเขาเองก็ถูกคนยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะด้านวิถีกระบี่น่าเสียดายที่ตอนอยู่ในขั้นมังกรมัจฉากระทั่งกระบี่ที่1เขายังไม่สามารถฝึกฝนไปถึงขั้นสูงสุดได้เลย เทียบกับจางลั่วเฉินแล้วพรสวรรค์ด้านกระบี่ของเขาในอดีตเรียกได้ว่าไม่นับเป็นอะไรได้ แต่ว่าเขายังไม่ได้เลื่อนขั้นไปถึงขั้นครึ่งเซียนต่อให้สามารถทำอะไรได้บ้างข้าก็ยังสามารถกดเขาลงไปได้ เจี้ยนคงจือกล่าวอย่างมั่นใจ มีเพียงแต่ผู้ฝึกฝนกระบี่เท่านั้นที่จะมั่นใจในความสามารถของตนอย่างเปี่ยมล้น กระบี่ที่3ที่จางลั่วเฉินแสดงออกมาทำให้ผู้ฝึกฝนของกลุ่มอำนาจอื่นตกตะลึงไป ในท้องฟ้ายามราตรีมีเสียงสูดลมหายใจดังขึ้นมาเป็นแถบๆหลายคนต่างก็ลอบวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างก็คิดว่า จักรพรรดิหญิงสั่งให้จับกุมจางลั่วเฉินไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลหากว่าจางลั่วเฉินเติบโตขึ้นไปเกรงว่าคงจะมีผลคุกคามต่อการจัดการของจักรพรรดิหญิงแน่ ความเร็วของเสี่ยวเผยเทียบได้กับความเร็วตาประทับเทพหงของจางลั่วเฉินแล้วไม่ต่างกันมากนักแน่นอนว่าต้องเร็วกว่าราชาว่านเซียงและจวงเสวียนคงอยู่เท่าหนึ่งไม่นานก็สามารถสะบัดทั้งสองออกไปได้ไกล จางลั่วเฉินมีท่าทีเครียดขมึงเขาไม่ได้ผ่อนคลายลงทันใดนั้นก็เงยหน้าขึ้นแล้วมองไปด้านหน้าเขาเห็นว่ามีชายร่างใหญ่ในเกาะเหล็กคนหนึ่งยืนอยู่ด้านบนหัวของแมงป่องขนาดใหญ่สีดำตัวหนึ่ง และขวางทางอยู่ด้านหน้า ร่างของชายร่างใหญ่หนามากมากกว่าคนธรรมดามากแต่ว่าแมงป่องขนาดใหญ่สีดำใต้ร่างเขากลับยิ่งใหญ่กว่า แค่ก้ามของมันคู่หนึ่งก็ยาวถึง 6-7 เมตรแล้วและยังแหลมคมมากด้วย ผิวร่างของแมงป่องนั่นมีรอยโลหิตกระจายอยู่เต็มไปหมด มันหมอบอยู่ที่พื้นทำให้พื้นดินรอบๆรัศมี100จ้างถูกกดจนยุบลงไป ราชาแมงป่องเฟิงฉิน ลีมินเห็นชายร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วก็พลันรู้สึกหมดหวังขึ้นมา แค่ราชาว่านเซียนกับจงเสวียนคงสองคนก็ไล่ล่าพวกเขาจนได้แต่ต้องหนีเอาชีวิตรอดแล้วยิ่งมารวมกับเฟิงฉินคนนี้อีกพวกเขายังจะมีหวังว่าจะหนีไปได้อีกหรือ เฟิงฉินยืนอยู่บนหัวของแมงป่องยักษ์เขาอ้าปากและดูดเอาหลิงชี่ฟ้าดินรัศมีรอบๆร้อยลี้เข้ามาและกลืนลงท้องไปในพริบตา อกของเขานูนออกมาด้านนอกใหญ่ราวกับลูกบอลยักษ์กระทั่งตาเปล่าก็ยังเห็นว่าภายในท้องของเฟิงฉินนั้นมีแสงสว่างสีขาวเปล่งประกายออกมาและแฝงไปด้วยพลังที่น่ากลัว จากนั้นเฟิงฉินก็อ้าปากพ่นออกมากลายเป็นมีดลมมากมายนับพันนับหมื่นอัน มันพุ่งออกมาจากท้องจนเกิดเสียงดัง มีดลมบางส่วนในนั้นยังรวมเป็นรูปลักษณ์ของคนและสัตว์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมีดลมรูปคนหรือสัตว์พวกมันต่างก็มีอานุภาพพอที่จะฆ่าครึ่งเซียนได้ทั้งนั้น มีดลมคนและสัตว์มากมายหลายสิบอันอยู่ในพายุไม่ต้องคิดก็รู้ว่าพลังที่แผ่ออกมาจะน่ากลัวขนาดไหน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ